ตอนนั้นตลาดทรัพย์อยู่ที่อาคารสินธร บรรยากาศของเอ่อการทำงานที่ตลาดทรัพย์ตอนนั้นเนี่ยไม่เหมือนตลาดทรัพย์ปัจจุบันเนี่ยวันนั้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ หน่วยงานราชการ นะทั้งขั้นตอนวิธีการปฏิบัติในห้องค้าใช่ไหม ก็มีคนเคาะกระดานแต่จะมีคนที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์อยู่ส่วนหนึ่ง ไปดูกระดานเคาะกระดาน แล้วก็พิมพ์ราคาลงไปมีน้องมาพิมพ์ราคาว่าเอาหุ้นตัวนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ broadcast ออกมาทางช่องเจ็ดแล้วก็ระบบ นายทะเบียน โอ้เขาเรียกว่า ระบบนายทะเบียนหุ้นตอนนั้นเขาเรียกว่าโรงงานนรกเซิร์ฟเวอร์ก็อยู่ใกล้ๆคนที่ทำงานนี่แหละ แล้วก็ เวลาข้อมูลผิดเนี่ย เอาคนเข้าไปแก้ข้อมูลใน database โอ้โหเรียกว่ามันมีความเสี่ยงเยอะมากด้วยการออกแบบแบบเก่าๆ
ค่ะ
แล้วก็คนที่ ทำงานด้านคอมพิวเตอร์ตอนนั้นเนี่ย ไม่มีใครจบคอมพิวเตอร์เลยนะ เออแล้วเราไม่ได้ใช้เครื่องขนาดใหญ่เราใช้เครื่องแบบเป็น พี ซี base หมดเลยเขียนภาษาก็ใครพอรู้รู้จักคอมพิวเตอร์เนี่ยเขียนด้วยภาษา Fox Fox base คือเป็นภาษาแบบพื้นบ้านอ่ะเขาเขียนเล่นกันตอนเรียนหนังสือหรืออะไรแบบนั้นก็เรียกว่าเป็น ยุคที่ผมเข้าไปแล้วโอ้โหมันท้าทายมากเลยนะ